สวัสดีครับ ข้าพเจ้าอาจารย์เกรซ ไอศวเรศรชาดิลกติวารี ปัจจุบันอาจารย์เป็นรองประธานชมรมคนรักพระพิฆเนศแห่งประเทศไทย และได้เขียนคณิสาสิทธิญาณเพื่อเป็นสิทธิที่ได้เขียนให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยพลังแห่งพระพิฆเนศวรอันเป็นมงคลให้แก่ประชาชนชาวไทยทุกๆท่านที่ได้มีความศรัทธาในท่ามกลางของศรัทธาแห่งพระพิฆเนศวรอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปรัชญาชีวิตของอาจารย์คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้เพื่อนมนุษย์ของเราที่อยู่ในท่ามกลางของความทุกข์นั้นได้สู่ความสุขอันเป็นอมตะวิถีของพระผู้เป็นเจ้า ไม่มีที่สิ้นสุดแห่งขอบเขต ไม่มีชนชั้นไม่วรรณะไม่มีความรวย ไม่มีความจน มีแต่ความเดียวคือความศรัทธา ในสายศรัทธาแห่งมหาชน มหาเทพเทวะคือองค์พระพิฆเนศวรนั้น ขอให้ทุกๆท่านจงมีความศรัทธาต่อองค์มหาเทพ พระพิฆเนศอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คือปรัชญาแห่งชีวิตของข้าพเจ้า